สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Ark Survival of the Fittest ครับคุณผู้ชมครับ ก็ผมก็มาเล่นแบบคู่ครับ แต่ผมไม่มีคู่เหมือนชาวบ้านเขานะ <laughs> ถึงไม่มีคู่เราก็ผ่านได้อยู่ดี แต่ครั้งที่แล้วเรา <laughs> เราพลาดท่าให้กับพี่แมลงปอ เก็บอย่างรวดเร็ว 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 โอ้โหพี่เบิ้มโอ้โห โอ้ยนี่คนหรือฮอกเนี่ย เฮ้ยพี่เบิ้มแล้วก็แม่วิ่งซะเร็วจริงๆเลยพี่เบิ้มรอผมด้วย โอ้รู้สึกว่าวันนี้ได้ของมาเออเป็นโล่นะครับคุณผู้ชมครับ เหมือนพี่ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนพี่จำมั่มจะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจ้า <laughs> พี่จำมั่มเดี๋ยวพี่จำมั่มโอ้ผมผมเดี๋ยวโอ้ยพี่จำมั่มวิ่งไล่แล้วเฮ้ยเจ้าคือปุ๊บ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 พี่พี่จำมั่มพี่จำมั่มเดี๋ยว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 โอ้โหตอนนี้ผมมาหลบมุมครับคุณผู้ชมครับ เหมือนพี่จำมั่มแกจะอยู่ด้านบนนะฮะเฮ้ยแหมจริงๆเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับ ผมจะมุ่งหน้าไปพื้นที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วกันนะครับเพราะแถวนี้พี่จำมั่มแกคุม <laughs> หลบอยู่ในกลางดงต้นกล้วยนี่แหละ <laughs> ปลอดภัยที่สุดแล้วเฮ้ยครั้งที่แล้วเราจะจับเอ่อทีเร็กซ์ใช่ไหมครับ แต่ก็จับไม่ได้เพราะว่าเอ่อเนื่องจากเราตายเพราะเอ่อแมลงปอ แต่ครั้งนี้จะไม่ตาย โอ้โห นี่ฝาแฝดกันเลยปะ <laughs> เฮ้ยที่นี่น่าอยู่จริงๆ แต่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 จะลงล่วงล่วงล่วงปัก โอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้โหทางนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านใต้หินนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าแมงปอเดี๋ยวกำคุณผู้ชม มันมีอีเวนต์ Survival Tracker ครับ คือจะเห็นเอ่อคนข้างๆด้วยนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวหมอบก่อนดีกว่าโอ้ยอันตรายมองเห็นโอ้โหมันมีแสงบอกเลยว่าเราอยู่ไหน งานเข้าโอ้โหตรงนั้นมีคนหนึ่งนะฮะโอ้โหเห็น <laughs> เห็นเป็นแสงเลยตายแล้วเดี๋ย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 วพี่เห็นกันหมดอะตรงนี้เห็นกันหมดเลย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบสร้างของแล้วครับคุณผู้ชมครับ หลบใต้หินก็ไม่ได้ เห็นหมดโถเอ้ยเอ้ยพี่จำมั่ม <laughs> พี่จำมั่มไปแล้วโอ้พี่จำมั่มไปแล้วผมบอกแล้วพี่แสงอยู่บนหัวผมแล้วครับ แสงมันอยู่บนหัวผมแล้วฮะแสงลงมาแล้วครับ แสงมาแล้ว แสงลงมาสิแสงแสงลงมา แสงลงมาแล้วครับ แสงหล่นโอ้โหมันโดดลงมา โอ้โหเฮ้ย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 แสงแสงโอ้โหมันปาด้วยหอก มันปาด้วยหอก มันปาด้วยหอกปาด้วยหอกปาด้วยหอก มันปาด้วยหอกปาด้วยหอกโอ้ยโอ้ยมันแทงด้วยหอก มันแทง มันแทงด้วยหอก เดี๋ยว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 โอ้โหงานเข้าแล้วครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งหนีก่อนฮะเฮ้ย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 ไปดีกว่า ไม่สู้เลยครับ เพราะขืนสู้ไปเรามีหวังตายแน่แน่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอ่อหาจุดดีๆอืมอ้าวโดโด้ หวัดดีครับ หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับเราจะให้โดโด้รีบกินเบอร์รี่นะฮะแกกินอะไรแกรีบกินเลยเร็วเร็วเร็วอ้าวโดโด้ฟื้นแล้วเออดีมากลูกเออนี่ต้องจับโดโด้ต้องกองทัพโดโด้ลูกเฮ้ย double taming ครับคุณผู้ชมครับ double taming ครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดครั้งนี้เราไม่ได้ทีเล็กได้โดโอ้โหดูซอยยิกเลยซอยยิกโอ้ตายจังเลยเฮ้ยโอเคไปถึงครั้งนี้เราไม่ได้ทีเร็กซ์แต่เราได้โดโด้ก็ถือว่าโอเคอะ โอ้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับข้างหน้าเราเป็นสไปโนฮะเฮ้ยอยากลองของเหลือเกินอยากลองอยากลองของเหลือเกินเฮ้ยถ้าเกิดเราจับสไปโนได้ในทีเล็กถือว่ากล้วยๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยมันกำลังสู้อะไรอยู่ครับเลือดมันคงจะเหลือติดเดียวเอ้ยเอ้ยมาเร็ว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 เอ้ยหวังว่าไม่มีตัวอะไรอยู่ใต้น้ำนะหวังว่าไม่มีนะ เอาละฮะเหมือนฝั่งนั้นกำลังสู้กันอยู่ครับโอ้โหโอ้ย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 ปลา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  ปลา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาปลาเอ้ยเอ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้โห นี่แก drop บนหัวฉันเลยเหรอโอ้โห โอ้โห โอ้โหมัน drop มัน drop บนหัวเลยครับเฮ้ยแกมึงอาจ drop บนหัวฉันฉันก็จะจัดการแกให้แกหลับนะเจ้าคอยาวหลับแล้วลูกหลับ หลับเร็วหลับเร็วผมจะทำให้พี่เขาหลับนะครับจะให้พี่คอยาวหลับนะครับจะให้พี่คอยาวโอ้โหพี่คอยาวใช้หางตะปัดตะปบตะปบแล้วหลับเถอะหลับเถอะเฮ้ยหลับเถอะโอ้โห พี่แกหลับแล้วครับพี่แกหลับแล้วครับพี่แกหลับแล้วฮะหลับเพราะสาเหตุใดไม่มีใครรู้นะครับแต่ที่รู้เขาต้องเป็นของผมครับคุณผู้ชมครับโอเคฮะเขากินอะไรนั้นผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ผมใส่ไปก่อนฮะเฮ้ยถ้าได้คอยาวมาก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยเฮ้ยเอาล่ะครับตอนนี้พี่คอยาวจะเป็นของผมหรือไม่วันนี้ต้องโปรดติดตามครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเหลือคนอีกเจ็ดคนนะครับคุณผู้ชมครับอีกเจ็ดคนก็จะจบเกมนี้แล้วนะฮะโอ้ double taming อือหือ อีเวนต์ double taming นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเสร็จป๋าแล้ววันนี้อ่าป๋ารอดูฟื้นอยู่นะลูกนะ อย่างน้อยฉันเคยได้เลยเอ้ยอย่างน้อยฉันเคยได้เลี้ยงเธอ เลี้ยงโดยการไม่หวังอะไรแน่ใจเหรอครับหวังชนะหรือเปล่าครับแหมก็รู้ โอ้โหฟื้นแล้วคุณผู้ชมครับฟื้นแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยป้าป๋าจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยขึ้นมานั่งได้แล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสง่ามาก ลุงพีโอ้โหดูโอ้โห ไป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 ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปขึ้นข้างบนนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวด้านซ้ายเหมือนผมเห็นทีเล็กสีขาวครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยทีเล็กทีเล็กเรียอาจจะมาสู้กับบรอนโต้เหรอไปดีกว่าไปดีกว่าครับรู้สึกว่าตอนนี้ Ring of Death เริ่มขยับแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเอ้ยเร็วๆไอ้หนูไอ้หนูก็รีบขยับไปเร็วป้าป่าต้องเข้าใจนะ ผมมาเดินช้าป้าป่าเข้าใจวันหลังเดี๋ยวป้าป่าจะติดนายตัดให้แบบ ไป รู้สึกว่าตอนนี้โล่งแล้วนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะรีบไปแล้วฮะคนเหลือหกคนเท่านั้นนะครับแหมบอกแล้ว <laughs> อยู่คนเดียวสบายใจกว่าเยอะพอมีคู่ป่านนี้ตายก่อนเพื่อนเลย <laughs> ตอนนี้ใกล้ถึงข้างบนแล้วครับเอาละฮะคอยาวมุดดิน <laughs> เฮ้ยหนูมุดดินทำไมลูกโอ้โหมันเป็นวิธีการเดินของผมครับพ่อข้ามาแล้ว เผ่าของLeePunggมาแล้ว ประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าข้าจับบรอนโตได้ แต่จริงข้าก็อยากจะจับทีเล็กแต่เพราะข้ากลัว ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วฮะ เราขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราขึ้นมาจุดศูนย์กลางแล้วข้าขึ้นมาแล้ว เอาล่ะ <laughs> ขึ้นอยู่คนเดียวไม่มีใครโผล่มาเลยฝรั่งคงอึ้งแบบว่าโอ้ my god อะไรใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าขวานเขินไม่ได้ใช้นะครับรอใช้หอกเนี่ย <laughs> ผมครับหอกได้มาเยอะมากเอาละโผล่มาเลยโผล่มาเลย เดี๋ยวนะคุณผู้ชมโอ้ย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 โอ้โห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 เดี๋ยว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 เฮ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือโดนอื้อหือแมลงปออื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วแมงปอแมงปอครับแมงปอครับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมีอีเวนต์แมงปอโผล่มานะครับเราต้องกำจัดแมงปอให้หมดไป มีอีกไหม ตอนนี้เหลือสามคนแล้วก็อีกหนึ่งนาทียี่สิบกว่าวิครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับเขามาแล้วเขามาพร้อมกับสไปโน <laughs> ตายอย่างเขียนแน่แล้วเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วฮะสิบสองนาฬิกาเป็นสไปโนนะครับ และผมคือบรอนโตนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าใครจะชนะใครแพ้นะครับ เขาพิมพ์ว่า don't do it Bronto อย่าทำเลย Bronto เฮ้ย Fight the Rex มีคนบอกว่าให้สู้ทีเล็กครับ มีคนบอกว่าให้สู้ทีเล็กครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะเฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะช่วยเขาจะช่วยครับเอาแล้วไงเอาไงต่อเอาไงต่อเร็วเร็ว เร็วอ่าเอาดูเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกให้เราจัดการจัดการทีเล็กก่อนนะ <laughs> ผมยอมรับข้อเสนอเขาแล้วครับเอาละฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีศึกระหว่างสไปโนกับอ้อยกับลิง ถอยไปเส เฮ้ย <laughs> เขาบอกว่าเราต้องลุมลุมทีเล็กก่อนครับโอเคลุมทีเล็กครับลุมทีเล็กครับลุมทีเล็กครับทีเล็กมาเป็นศึกระหว่างตรงกลางครับคุณผู้ชมครับผมไม่เคยมาถึงจุดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหเอาละครับผมเป็นคอยสนับสนุนนะครับเป็นหน่วยสนับสนุนครับคุณผู้ชมครับเป็นหน่วยสนับสนุนครับยิงทางอากาศ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิมามามาเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเขากัดผมแล้วครับเขากัดเขากัดผมแล้วครับเขากัดผมแล้วครับโอ้โหเขากัดผมแล้วเอ้ยเฮ้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเขาลุมเขาลุมเอ้ย เฮ้ย เอ้ยอย่า อย่ามันลุมเอ้ยผมจะตายแล้ว ลูกน้องผมจะตายแล้ว เอ้ย เอ้ยโอ้ยมีอ๋อมีไอ้ตัวนี้อีกโอ้งานเข้าแล้วครับ โอ้โหตายแล้วฮะตายแล้วฮะตายแล้วครับโอ้โหมันจับทั้งแมงปอแมงป่องโอ้โหงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเออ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  เออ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 จะไปไม่บรอโต้ โอ้ยโอ้ยไม่ ไม่ ไม่ โอ้ยเขาได้ทีเล็กๆก็โหดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โหอย่างน้อยก็ได้มาถึงจุดนี้ สนุกจริงๆเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีเขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Ark Survival of the Fittest นะครับแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมด้วยครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีได้ต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย